เชือกไหนก็ได้ครับผมที่ทำประตูได้นะครับเชือกละห้าร้อยคะแนนนะห้าร้อยคะแนนก็คะแนนละบาทนะครับ ห้าร้อยคะแนนก็ห้าร้อย บาท อ่ารับจากคุณแม่ฉลวยนะฮะพยายามครับทุกเชือกตอนนี้ผู้รักษาประตูแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจผู้รักษาประตูนะครับ เสียไปกี่ประตู อ่านะครับเชือกแรกมาดูเชือกนี้กันก่อนเลยกันแล้วกันครับน้องคำแพงห้าร้อยคะแนนรออยู่ด้านหน้า จากแม่ฉลวยนะครับจากประเทศเดนมาร์กช่องน้องโมเมฮะ อ่านะครับมาแล้วครับอีหลาคำแพงผมจะเดินประตูแรกได้หรือเปล่า ประตูแรกนะครับน้องคำแพงลูกเตะไปลูกนี้ ออกข้างครับผมพลาดไปห้าร้อยคะแนน อ่าต่อไปนะครับน้องน้ำฝนครับปรบมือต้อนรับน้ำฝนนะครับเชือกที่สองครับผม อ่าเชือกที่สองนะครับน้องน้ำฝนครับห้าร้อยคะแนนรออยู่ด้านหน้าลูกพยายามหน่อยแล้ว เนาะ อยากสิให้เตะเขาอยากสิให้ได้ครับคุณแม่ฉลวยก็อยากจะให้อยากจะจ่ายตอนต้องแรกมาด้วยความสามารถอ่ะ อ้าวคลิก เข้าไหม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 ไม่เข้า โอ้ยจังสีมันเฮ็ดบาปกันแห้งโพด โอ้ไม่ได้นะครับน้องนะครับน้ำฝนนะต่อไปนะครับจุดที่สามนะน้องถุงเงินครับผมลุยต่อแล้ว ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินครับ โอ้เห็นบาปน้ำฝนเนาะแห้งกว่านั้นก็สิได้อยู่ มันน่าลุ้นอ่ะมันได้ลุ้นได้เสียกันเลยอ่ะต่อไปนะครับน้องถุงเงินคิดถุงเงิน เออ รับไปครับผมถึงแล้วครับน้องถุงเงินนะครับห้าร้อยคะแนนจากแม่ฉลวยนะครับช่องน้องโมเมนะครับจากประเทศเดนมาร์กฮะ รับไปครับเชือกแรกครับห้าร้อยคะแนนนะ คะแนนละบาทครับคุณผู้ชม อ่าต่อไป ผมจะไม่เรียกเป็นบาทผมจะเรียกเป็นคะแนนนะมอบให้ฮะเป็นคะแนนเป็นรางวัลน้ำใจเป็นค่าอาหารดูแลช้างต่อไปนะ อ่าต่อไปนะครับน้องบอพลอย ลงสองสามสี่โอ้ไม่เนี่ยอ่ะต่อไปนะครับบอพลอย บอพลอยพร้อม ขาหน้าไม่เตะหรือจะเตะหรือยังไงลูกสงสัยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังครับอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวให้โอกาสนะครับน้องบอพลอยอีกรอบแล้วกันครับ อ่า บอพลอยครั้งแรกยัง ได้ยินว่าห้าร้อยคะแนนแล้วก็อาจจะไม่รีบตัดสินใจในการเตะเราต้อง มั่นใจถึงจะเตะเพราะคลิกตรงนี้ ออกข้างอีกครับ ยังไม่เข้านะครับประตูที่สองนะ อ่าลุ้นกันต่อครับต่อไป น้องนำโชคครับปรบมือต้อนรับนำโชคด้วยจ้า นำโชคอึ้งอ่างน้อย รอยใจ เดี๋ยวท่างามๆจัดให้แน่อ้าวไขว้ขาหลังพร้อม คิก โอ้ยชกเสาประตูอีก บ่หมานบ่หมานบ่ทันใด อ่ายังอยู่แค่หนึ่งประตูนะครับประตูแรกจากเชือกไหนครับเจ้าที่จำได้ไหม เชือกไหน ถุงเงินโอเคถุงเงินทำได้นะครับเชือกแรกประตูแรกครับมาดูประตูที่สองรู้จักเชือกนี้กันต่อน้องแสนคำ แสนคำ อ้าว โอ้ยลูกบอลเคราะห์เยอะครับผมลอดใต้ท้องช้างสะดอกเคราะห์ เป็นสองประตูแล้วครับน้องแสนคำทำได้ครับผม อ่าต่อไปนะครับน้องยอดทองเจยอดจัดต่อเลยครับประตูที่สามเลย อาจจะที่โน้ตให้ด้วยนะสองเชือกนะครับ สองเชือกที่เตะเข้าเลยครับอ่าต่อไปนะครับประตูที่สามนะครับจากน้องยอดทองน้องยอดทองน้องยอดทอง เข้า ไม่เข้าโอ้โห ไม่ได้นะครับพลาดไปครับประตูที่สาม อ่านะครับพลาดไปประตูที่สามครับผมอ่ารู้จักเชือกต่อไปกันต่อเลยกันแล้วกันครับ อ่าต่อไปนะครับน้องสุพจน์ครับปรบมือต้อนรับสุพจน์ครับผมสู้ๆสุพจน์สายโยกมา เอาไว้ได้นะครับ ขอให้ได้คะแนนจากคุณแม่ฉลวยนะจากประเทศเดนมาร์กนะคุณแม่ฉลวย โอ้ ออกไปอีกแล้วนะครับยอดทองก็ไม่ใช่ครับน้องสุพจน์ ยังอยู่หนึ่งประตูนะครับยังได้แค่ประตูเดียวนะครับจากน้องถุงเงินอาต่อไปนะครับ อ่ะสองประตูแล้วนะโอเคขอไปสองประตูแล้วครับประตูแรกจากถุงเงินประตูที่สอง อ่ะแสนคำนะครับสองประตูแล้วนะครับประตูที่สามกันต่อครับผมเอาประตูที่สามนะประตูที่สามนะครับน้องน้ำค้าง โอ้ ไม่ใช่ว่าเตะไม่ดีคุณผู้ชมครับผมคือทุกเชือกเตะดีนะครับแต่เราว่าเราจะจบได้ไหมอ่าเราจะเข้าประตูหรือเปล่าเข้าโกลหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ อ่านะครับน้อง นะเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับอ่าต่อไปน้องไอด้าครับ อ่าต่อไปนะครับน้องไอด้า ลูกเลียนลูกเลียนแบบนี้มีสิทธิ์แต่ออกข้างเองครับผมไม่เข้ากรอบครับ เจ้าของช่องในสละสิทธิ์หรือเปล่าฮะ โมเมเอาเหมือนกันเนาะ ฮะ ให้ตายสิพระเจ้าจอด เอาคุณผู้ชมครับ มันคือความจริง นะครับถ้าน้องบัวบานเตะเข้านะครับแม่ เอฟ ซี ของช่องน้องบัวบานจะให้สองหมื่น ขอเสียงประมือด้วยครับผม นะครับแต่น้องบัวบานยังไม่ออกมานะฮะ อ่าช่องบัวบานนะครับผมแม่ เอฟ ซี ช่องบัวบานจะมอบให้ อ่าบัวบานนะครับตอนนี้ยังไม่มานะฮะอ่าอีกครู่หนึ่งครับ สองหมื่นนะครับ โอ้โห <laughs> พูดแล้วขนแขน stand up เลยครับ จริงๆอ่ะต่อไป คลิปของนะครับซุปเปอร์สตาร์ดาราหลักอยู่แล้วครับใครจะไม่รู้จัก นะครับบัวบานครับผมเอฟเอ Thailand อ่ะต่อไปไหลลูกนี้ลูกนี้ไปนะครับประตูที่โอ้ มาได้ง่ายจากน้องน้ำเพชรครับผม โอ้โห อาบัวบานนะบัวบานตั้งใจนะครับ อยากให้เตะเข้านะครับน้องบัวบาน นี่แหละครับมาแล้วครับน้องบัวบานครับปรบมือต้อนรับน้องบัวบานนะครับถ้าน้องบัวบานเชือกนี้เตะเข้าครับผมจะได้รับคะแนนนะครับจากแม่ เอฟ ซี ของช่องน้องบัวบานนะครับสองหมื่นคะแนนครับ สองหมื่นคะแนนครับไม่ได้โม้นะ บัวบานลูกเดี๋ยวพี่เอาใจช่วยกดซาว น้องบัวบานลูกจะไปตื่นเต้นกับคะแนนที่ลูกจะได้รับนะครับเอาไม่เอาเดี๋ยวให้โอกาสอีกครั้งครับ โอ้โหเด็กบัวบานลูกใจเย็นๆอ่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆบัวบาน แสนคุ้งไงเหรอ บัวบาน บัวบานลูก เออ เออบัวบานลูกให้ไปเล่นกับลูกบอลให้เตะเอาอีกครั้งอีกครั้งให้โอกาสอีกครั้ง เอาอีกครั้งหนึ่งลูกบัวบานบัวบานอีกครั้งหนึ่ง บัวบานอีกครั้งหนึ่งลูก เออเดี๋ยวบัวบานบัวบานนี่ก็จะเป็นแบบคนที่ นะครับมี เอฟ ซี ครับผมติดตามเยอะมากนะท่านเข้าไปชม กดเลยฮะช่องน้องบัวบานนะ เอฟ เอ Thailand อ่ะสองนะครับให้โอกาสอีกครั้งครับน้องบัวบานนะครับสองหมื่นคะแนนรออยู่นะลูกเตะ เออ โอ้ย บัวบานจ๋า โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาซ้อมนะเดี๋ยวจะซ้อมให้ โอ้น้องบัวบานครับอดเลยนะแม่ เอฟ ซี เขาจะจ่ายให้นะครับสองหมื่นคะแนนอ่าโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งครับผมก็มี เอฟ ซี มีแม่ๆนะครับมา support กันเยอะแยะมากมายโอ้สาธยายมงคลพี่น้องหลายโพดอ่าต่อไป นะครับรุ่นเชือกต่อไปกันต่อนะ อ่ารุ่นใหญ่กันบ้างครับผมจันทิพย์นะครับเชือกนี้ความเก่าไม่ต้องบ่งบอกชัดเจนมากสับเท้าหลอกอัดตรงนี้เข้ามายังไม่ได้ครับผมนะจบยังไม่ได้ครับพลาดไปนะ จบยังไม่ได้นะ อ่าต่อไปนะครับน้องช้างแฝดนะครับทองคำครับผม อ่าทองคำนะครับทองคำ ห้าร้อยคะแนนครับจากคุณแม่ฉลวยนะครับทองคำจะทำได้หรือเปล่าห้าร้อยคะแนนจากแม่ฉลวย ทองคำ ทองคำหนึ่งไปทุกที่ทุกแดนด้วยกันเนี่ย โอ้ยเนาะ เอา ตั้งใจครับตั้งใจครับผมนะครับ นะคุณแม่ฉลวยก็จะมอบให้กับคนห้าร้อยคะแนนนะก็จะมอบให้เชือกไหนที่เตะเข้านะแต่เชือกไหนที่ทำไม่ได้ก็จะจ่ายแน่นอนครับเชือกละหนึ่งร้อยคะแนนนะมีให้แน่นอนแต่อยากจะให้พิสูจน์ความสามารถให้ได้ดูให้ได้เห็นนะ อ่าต่อไป แฝดน้องกันต่อนะครับน้องทองแท่งครับคุณผู้ชมผมนะเชือกนี้นะครับแฝดน้องครับทองแท่งนะอ่ะดูกันต่อกันจ้ะอ่ะมาต่อเลย มาเร็ว อ่าตั้งหลักดีๆก่อน ตั้งหลักดีๆก่อน ห้าร้อยคะแนนไม่ฉลวย โอ้ เข้าไหมไม่ อาจจะมีคะแนนมอบให้เยอะๆแบบนี้ก็ส่วนมากก็นัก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 แสดงของเราก็ผมนักกีฬาของเราก็จะตื่นเต้นหน่อยอาจจะรีบอาจจะผลีผลามไปพลาดไปอ่ะต่อไปนะครับ น้องโมเมนะครับโมเมนี่ก็ นะครับแม่ฉลวยก็จะ support ช่องน้องโมเมนั่นแหละนะครับนะก็แม่ฉลวยติดตามน้องโมเม support ตลอดนะครับอ่ะเจ้าของช่องมาเองนะครับโมเม เอาให้ได้นะครับ นี่เขารับจากแม่ฉลวยอีกห้าร้อยคะแนน นั่น โอ้เราก็ดีใจแทนนะ โอ้ โมเมก็ทำได้อีกนะครับเจ้าของช่องเตะเขาอีกนะยังไม่หมดอ่าต่อไปนะครับเชือกใหญ่สายฟ้าต่อครับ อ่าเชือกใหญ่สายฟ้าต่ออีกครับผม อาเชือกใหญ่สายฟ้าอ่าครับมาต่อเลย มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับน้อง สายฟ้า โอ้โหไม่รีบไม่ร้อนครับผมใจเย็นมากนะเช็คลูกบอลก่อน <laughs> ยังไงฮะโอเคนวดลูกบอลก่อนโอ้ยถ้านวดได้ดีก็จะถือว่าตำแหน่งทิศทางในการเตะก็จะดีตามใช่ไหมจริงเหรอห้าร้อยคะแนน นะครับจากแม่ฉลวยสายฟ้าจะทำได้หรือเปล่าพร้อมหนึ่งสอง อ้าว ได้ผลครับผมนวดได้ผลนวดลูกบอลได้ผลนะครับมาไปเลยรับไปครับมาร้อยคะแนนนะจากแม่ฉลวยนะครับจากประเทศเดนมาร์กครับช่องน้องโมเมฮะ โอ้โห สุดยอดครับ มันอยู่ที่จังหวะและโอกาสจริงๆครับผมมันอยู่จังหวะและโอกาสจริงๆอ่ะต่อไป น้องสตางค์ครับ เดี๋ยวแสนคูณเอาด้วยนะแสนคูณให้แสนคูณเหมือนกันนั่นแหละโอเค อ่าเราผู้รักษาประตูรับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเป็นฝ่ายลูกบ้าง อ่ะพร้อมนะครับมาเลยครับน้องสตังค์ โอ้โหหนักมาก แต่ไม่เข้ากรอบก็ผมพลาดไปอ่ะ อ่ะต่อไปครับผมนะครับพลายนิ้งหน่องครับ หนุ่มหล่อของเรานะครับพลายนิ้งหน่องจ้า สาวลูกโป่งเลยแล้วก็เห็นผ่านเข้าไปนะครับแม่นมากนะ ถ้าเต้นนี่ก็ยกจากนะสายก้นสายสะโพก อ่านะครับไปดูชุดบาสก็สามแต้มก็พลาดไปนะครับต่อไปก็มาดูช่วงเตะฟุตบอลกันบ้างครับอาเตะเข้านะครับรับมาร้อยคะแนนจากแม่ฉลวยต่อนะครับน้อง เฮ้ยเนาะ ล่มคือมาพัดผ่านคือมาเป่าไว้ในจังหน่อย <laughs> มันนิดเดียว ยังไม่ได้นะครับเอาคุณแม่ฉลวยครับนิ่งหน่องอีกครั้งได้ไหม เอาไม่ได้เหรอผิดกติกาเอาโอเคครับพี่น้องเตะโชว์นะ โอ้โหนะครับสองยังไม่เข้าผม อ่ะครับผมต่อไปนะครับก็จะให้ผู้รักษาประตูนะครับเอาคืนหน่อยฮะอ่าผู้รักษาประตูเตะเข้าจะได้รับคะแนนจากนะครับ กับแม่ฉลวยโอ้ มาบ่ได้ครับผมโอเคเข้ามาเนี่ย